สวีเดนก็หัวใจกอดๆมาสามอันนะคะน้องตุ๊กตาก็นักอ่านนักอ่านนักอ่านมาสั่นหัวเราะมาอีกแล้วน้ำตาแตกนะคะแตกแต่น้ำตาเด้อยายน้ำอันอื่นแตกนะน้องตุ๊กตานะนอนบนลงว่าสั่นนอนบนลงนอนบนลงเด้อว่าสั่นว่าเป็นหยังนอนบนลงก็ขึ้นมันลอดลานสีบ้านขึ้นขึ้นขึ้นเออ ขึ้นคือป้าเนี่ย ป้าบ่มักนอนเด้อป้ามักขึ้นป้ามักขึ้นว่าแท้เด็กๆมาไหมมันขึ้นเด็กๆมามันก็ขึ้นแหมหลับอยู่มันก็ขึ้นแหมหลานสีบ้านเป็นแต่จะหัวบ่เออผู้ใดเป็นบ่ผู้ใดบ่เชื่อก็สร้างอันนี้เรื่องจริงไม่ได้อิงนิยายและไม่ได้โกหกใครด้วย หลับอยู่มันก็ขึ้นหลานสีบ้านโอ้ยงึดหลายว่ามนุษย์บ่คือคนเขายังว่ายังว่าอยู่เออโอ้ยคุณหมอก็บอกให้สู้สู้สู้มาเนาะโอ้ยอ่าน้องอ้อยหลานสีบ้านก็หัวขวนแข่งกันมาเนาะค่ะเนาะอ่าแบ่งใจแบ่งใจแบ่งใจว่าซั่นว่าเอาแม่นหยังเนาะแบ่งใจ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 ให้ไผเนาะบัดทีนี้หลานสีบ้านก็หัวเราะมาอย่างเดียวโอ้ยในที่สุดคอมเมนต์ก็ไม่มีแล้วเพราะเขาไม่พิมพ์มา <laughs> อ่านคอมเมนต์ระวังจะเป็นลมก่อนนะคะว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ยเบิดอีหลีบัดทีนี้เบิดเบิดเบิดแล้วบัดทีนี้ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณสุขุสุคน <laughs> ก็ม่วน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 จ้ะเออ ม่วนม่วนม่วนเอาเอามาที่นี่ได้เวลายกอีกแล้วที่นี่ <laughs> ส่วนสิเบิดไปกันเบิดแล้วบ่บัดทีนี้ไปกันเบิดอีหลีบ่โอ้ยมาสร้างไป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 บ่บอกกันเถอะบัดทีนี้โอ้ยเนาะก็มีผู้ใดโบกมือหย่อยๆจักคนมีแต่คนหัวขวนมาเนาะเออ สิหยังน้ออันบาดนี้ว่าซั่นว่า อ่ะยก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 หลานสีบานมาสุคนสุคนยกยกยกอืม อืม มาได้เวลาลงแล้วล่ะวันที่นี่ก็ได้ โอเคโอเคขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกผู้ทุกคน ที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะแค่นี้ก็เว้าง่ายๆชื่นใจชื่นใจยอมรับว่าชื่นใจอีหลี ขอบคุณอ่าขอบคุณน้องออยเนาะค่ะเนาะขอบคุณน้องออยมากๆขอบคุณคุณหมอขอบคุณอ่าแม่นางสวีเดนแล้วก็ขอบคุณหลานสีบ้านขอบคุณน้องถีแล้วก็ขอบคุณอ่า อ่าเฮงเหนือขอบคุณอ่าน้องตุ๊กตาขอบคุณผู้ใดอีกโอ้หลายๆคนเนาะขอบคุณอ่ากระท่อมพินแคนเนาะค่ะเนาะก็อ่า ขอบคุณอ่าไอ้ไก่ปืนเนาะ ขอบคุณอ่าชัชชัตพงศ์แล้วก็ขอบคุณอ่า อ่าน้องโอลีฟนะคะ ขอบคุณน้องไวแดงเออ โอ้ยอันคันสิขอบคุณอีกเนี่ยก็สิเป็นชั่วโมงเนาะมันหลายโพด สิอันขอบคุณลูกแผนเนาะค่ะขอบคุณน้องทิพย์อ่า มีไผอีกขอบคุณพี่ต้นไม้ขอบคุณสองเอขอบคุณอบตเนาะค่ะเนาะ มีไผอีก น้องใบแดงก็ขอบคุณแล้วน้องหัวใจไกลปืนก็ขอบคุณแล้วน้องเสือน้องทิพย์เออ สองเอเออน้องเศรษฐีน้องออยก็ขอบคุณแล้วกระท่อมพินแค้นก็ขอบคุณแล้วเฮงเหนือเออป้าป้าเกด้าเกือบลืมป้าเกด้าเกือบลืมป้าเกด้าเออกับป้าตีอีกขอบคุณป้าตีป้าเกด้า น้องไวแดงเนาะค่ะเนาะอืม มันก็มีกันอยู่แค่นี้นะเนาะก็ไม่มีเยอะแต่มันก็เราก็คุยกันสนุกสนานกันเนาะน้องทิพย์ก็บอกไปแล้วเนาะเออ ยังไงก็ถ้าเกิดไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามใครก็ขอขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆก็สิขอปิดไลฟ์ลงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆทุกทุกๆคอมเมนต์ทุกๆอ่า การติดตามขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะค่ะเนาะที่เอาเข้ามาให้ให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณด้วยใจอีหลี หลานสิบ้านสิลงอีหลีเด้อบัดทีนี้ไปเลยเด้อน้องออยน้องออย ดึงขาปะสุลงลงหน่อยว่าซั่นว่าหลานสิบ้านขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆขอบใจทุกคนทุกคนเนาะค่ะเนาะขอบคุณทั้ง เก้าล้านดวงใจที่อยู่กับเราในขณะนี้แล้วก็อ่าสามสิบเจ็ดเลิฟเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อหลานสิบ้านนอนหลับฝันดีเด้อจ้าเด้อนอนหลับฝันดี นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะตุ๊กตาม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 าก่อนไปตุ๊กตาตุ๊กตา ตุ๊กตาคนอื่นเขาบ่ดื่มเขาดื่มกันสองคนนี่มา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 ก่อนไปตุ๊กตาเร็วๆมามามา เพราะว่าเหลือเหลืออยู่ตุ๊กตาคนเดียวนี่นี่นี่คนที่ดื่มนี่มามาตุ๊กตามาฝันดีฝันดีร้านสีบานฝันดีฝันดีมาตุ๊กตาตุ๊กตามา ยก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  อืม บายบายนะคะบาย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 ทุกคนค่ะบาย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 นะคะเนาะบายบาย ปัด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 ยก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 มาร้านสีบานร้านสีบาน มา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 ถอดแว่นเบื้องร้านสีบานก่อนมาที่นี่ อ่ะโอ้ยพอถอดแว่นตาไล่ร้านสีบาน ตัวหนังสือมันก็ติดกันจิกจิก